สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้าหมอดูไพ่ยิปซีนะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงรายวัน ดวงคนทั้ง 7 วันประจำวันอาทิตย์ที่ 2 นะคะ กรกฎาคม 2566 ค่ะคำพยากรณ์ดวงรายวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างเราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวเช็คดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวทักแชทแอดไลน์มีค่าวิชาชีพนะคะ เริ่มต้นกันที่ 100 บาทนะคะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วนะคะ หมอฟ้าก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปที่หมอฟ้ามาอัปเดตลงนั่นเองนะคะ มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์ค่ะเช้าวันอาทิตย์ไพ่ The Lover นะคะ เป็นไพ่ของความสุขนะคะนะ โอกาสความสำเร็จความสมหวังสิ่งดีๆนะคะ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนั่นเองนะคะ ไพ่ The Lover ใบนี้นะคะ บ่งบอกว่ามีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามกับคนรอบข้างนะคะ มีเสน่ห์ทางด้านวาจานะคะ ไกลเกลี่ยเคลียร์ปัญหาได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้ว The Lover ใบนี้ยังบ่งบอกว่าจะมีผู้ใหญ่นะคะ เข้ามาอุปถัมภ์เข้ามาช่วยเหลือด้วยนะคะ ราชินีเหรียญโดดเด่นในเรื่องของการเงินนะคะ เรียกว่าการเงินนี้จะมีข่าวดีเข้ามา มีโชคเข้ามา มีรายได้ที่ดีเข้ามา มีการเงินที่ดีเข้ามาด้วยนะคะนะ เรียกว่าถ้ามีในเรื่องของคำว่าออเดอร์นี่ ออเดอร์ เรียกว่าออเดอร์ปังๆรัวๆกันเลยทีเดียวนะคะ ราชินีเหรียญผู้หญิงผิวขาวผอมบางจะนำโชคลาภมาให้นะคะนะ หรือถ้าบ่งบอกในเรื่องของการเงินนี้เรียกว่าชาววันอาทิตย์คุณเป็นคนที่หาเงินเก่งนะคะนะ เรียกว่าการเงินส่วนหนึ่งได้มาจากน้ำพักน้ำแรงจากความรู้ความสามารถของตัวเองแล้ว ส่วนหนึ่งอาจจะได้มาจากความมีเสน่ห์ความเสน่หานั่นเองนะคะ การงานนะคะก็มีความโดดเด่นไม่แพ้กันนะคะนะ เรียกว่าการงานนี้มีช่องทางมีลู่ทางมีโอกาสนะคะ ในการขยับขยายธุรกิจกิจการหรือมีช่องทางในการหาเงินที่มันมากกว่าเดิมเข้ามานะคะ8ไม้เท้าเหมือนที่บอกนะคะ วันนี้งานค่อนข้างจะเยอะงานค่อนข้างจะยุ่งนะคะ บางคนอาจจะไม่ได้หยุดไม่ได้พักนะคะนะ อาจจะยังคงต้องทำงานอยู่ หรืออาจจะต้องหอบหิ้วงานกลับมาทำที่บ้านกันด้วยนั่นเองนะคะ เรียกว่าทำงานกันแบบหัวหกก้นขวิดกันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเราบอกไปแล้วนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักเรียกว่าเป็นความรักที่ดีนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการทานข้าวร่วมกันพาคนรักพาครอบครัวไปเปลี่ยนบรรยากาศไปทานข้าวนอกบ้านนั่นเองนะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณมีคนคุยคุยคบคบแต่สถานะไม่ชัดเจนนะคะ เพราะว่าตัวคุณเองอาจจะให้ความสำคัญกับในเรื่องของงานและการหาเงินมากกว่านั่นเองนะคะ แต่เรียกว่าชาววันอาทิตย์ชอบเช็คเรตติ้งนะคะ สุขภาพโดยภาพรวมเรียกว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะคะ แต่ถ้าใครที่เจ็บป่วยไม่สบายก็จะมีอาการที่ดีขึ้นค่ะ บทสรุปของไพ่ชาววันอาทิตย์นะคะไพ่6ดาบนะคะ6ดาบใบนี้เป็นไพ่ที่ดีนะคะเรียกว่าไม่ว่าจะมีปัญหามีอุปสรรคอะไรเข้ามาคุณสามารถที่จะควบคุมจัดการนะคะ control สิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะคะใครที่ชอบเสี่ยงโชคตัวเลขจากคนรักค่ะตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะมีเลข6นะคะมีเลข1นะคะมีเลข8และเลข6นะคะสำหรับชาววันอาทิตย์ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันจันทร์กันบ้างค่ะชาววันจันทร์อัศวินดาบเลยนะคะวันนี้อาจจะมีในเรื่องของการเดินทางนะคะนะเกิดขึ้นด้วยนะคะหรือเดินทางแบบเร่งๆรีบๆทำอะไรดูเหมือนต้องแข่งขันกับเวลานะคะใครที่ขับรถเองนะคะระวังในเรื่องของการขับรถนิดนึงนะอาจจะมีในเรื่องของการปาดหน้ากันการเฉี่ยวชนกันนะคะนะอาจจะเกิดความหงุดหงิดได้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ชาววันจันทร์จะทำอะไรให้ใจเย็นๆนะคะก้าวไม้เท้านะคะรายล้อมไปด้วยงานนะคะนะไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจะหยิบจะจับจะทำอะไรก่อนดีเลยทีเดียวนะคะก้าวไม้เท้านี่งานบางทีค่อนข้างจะยุ่งนะแต่ถ้าใครมีธุรกิจกิจการเป็นของตัวเองอันนี้เรียกว่าออเดอร์จะปังออเดอร์จะรัวนะคะนะ ไพ่ Hermit นะคะบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนเรียนคอร์สสั้นๆนะคะหรือตัวคุณเองนะคะนะอาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของภาษาเกิดขึ้นนะคะนะติวหนังสือดูหนังสือดูตำรับตำราที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะบางคนมีดวงของการได้เดินทางไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะ Hermit เดินทางไปไหนเรียกว่าแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะนะหรือไพ่ Hermit บางคนนะคะช่วงนี้อาจจะหมกมุ่นอยู่กับหนังสือหนังหาตำรับตำราเตรียมตัวในเรื่องของการสอบการเรียนการแข่งขันนั่นเองนะคะการงานเรียกว่ามั่นคงดีนะคะนะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะหรือสิ่งที่รอคอยเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จนะคะแต่ใครที่จะลงทุนทำอะไรนะคะต้องศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆให้ดีก่อนนะดูว่าตัวเองมีความชำนิชำนาญเฉพาะทางเฉพาะด้านไหนนะคะแล้วนำมาฝึกฝนพัฒนานะคะเพื่อที่จะนำมาเป็นอาชีพและสร้างรายได้นั่นเองนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะก็เรียกว่าการเงินนี้จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินนะคะการเงินชาววันจันทร์เก็บเงินไม่ค่อยจะอยู่นะได้มาไว้หมดไปไวค่ะส่วนในเรื่องของความรักนะคะความรักช่วงนี้เรียกว่าอาจจะดูเงียบๆเหงาๆไปบ้างนะคะนะบางคนคุยอะไรกันก็ไม่ค่อยจะเข้าหูกันเลยนะคะดูขัดแย้งกันไปหมดเลยทีเดียวนะคะส่วนคนโสดนะคะหมอฟ้ามองว่าคุณไม่ได้ให้ความสำคัญกับในเรื่องของความรักนะแต่ถามว่ามีคนแอบมองแอบชอบไหมมีนะคะมีคนที่แอบมองแอบชอบคุณอยู่นะคะอาจจะเป็นคนใกล้นะคะไม่ใช่คนไกลค่ะสุขภาพชาววันจันทร์นะคะวันนี้อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับท้องลำไส้นะคะท้อง กินทานอาหารไม่ย่อยท้องอืดท้องเฟ้อลำไส้อักเสบมีปัญหาในเรื่องของระบบขับถ่ายด้วยนะคะบทสรุปของไพ่ชาววันจันทร์ค่ะ ไพ่สี่ดาบนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าบางสิ่งบางอย่างนะคะเราอาจจะต้องใจเย็นๆนะคะเราอาจจะต้องรอคอยรอเวลารอโอกาสรอดูสถานการณ์สิ่งต่างๆนะคะนะหรืออาจจะรอคอยในเรื่องของการฟังข่าวนะคะนะรอคอยในเรื่องของการเซ็นสัญญาก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นไพ่เตือนในเรื่องของอารมณ์นะคะนะวันนี้ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีนะคะนะนิ่งได้ให้นิ่งก่อนเฉยได้ให้เฉยก่อนนะคะจะเป็นสิ่งที่ดีค่ะ ตัวเลขจากการเสี่ยงเซียมซีนะคะจะให้โชคค่ะตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข6มีเลข9มีเลข9และเลข4นะคะสำหรับชาววันจันทร์ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันอังคารกันบ้างค่ะชาววันอังคารนะคะไพ่เดอะไฮพิเศษนะคะนะไพ่ใบนี้นะคะเป็นคนที่ค่อนข้างจะอารมณ์อ่อนไหววันนี้นะคะเรียกว่าบางคนอยู่กับเสียงเพลงอยู่กับธรรมชาตินะคะอยู่กับสัตว์เลี้ยงนะคะนะหรือว่าบางคนอาจจะมีในเรื่องของการไปนั่งชิลๆตามร้านคาเฟ่ก็ได้นะไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าไปไหนแต่งตัวให้สวยให้ดูดีเข้าไว้นะคะจะเป็นการเสริมโหงวเฮ้งให้กับตัวเองนะคะและไพ่ใบนี้นะคะราชินีพระจันทร์เนี่ยยังบ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะเป็นเรียกว่าลึกลับซับซ้อนนะคะนะเป็นคนที่มีเซนส์มีสัมผัสมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำด้วยนะคะ10เหรียญนะคะจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์เข้ามา support ในเรื่องของการเงินหรือ10เหรียญบางคนอาจจะมีในเรื่องของการสืบทอดนะคะธุรกิจกิจการจากครอบครัวก็ได้ด้วยนะคะบางคนนะคะนะอาจจะกำลังอยากจะได้บ้านที่อยู่ที่อาศัยนะคะมองในเรื่องของเอกสารให้ดีนะคะเรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการกู้ร่วมการซื้อร่วมนะคะเพิ่มเงินดาวนะคะสิ่งต่างๆเกิดขึ้นนะคะการงานยังมีความโดดเด่นอยู่นะคะนะ7ไม้เท้านะคะงานเยอะงานยุ่งนะคะออเดอร์ปังๆรัวๆกันเลยทีเดียวนะคะหรือในเรื่องของการงานก็จะมีคนเข้ามาผลักดันเข้ามาสนับสนุนนะคะเข้ามาช่วยเหลือด้วยนะคะเพียงแต่ว่าตัวคุณเองต้องลุยต้องสู้ด้วยนะคะวันนี้ใครที่ทำงานแบบเรื่อยๆเฉยๆฉันไม่มีอารมณ์ในการทำงานเลยนะคะฉันไม่มีอารมณ์ร่วมในการทำงานนะคะฉันอยากหยุดอยากพักผ่อนนะคะนะอย่าทำงานด้วยความเหม่อลอยนะคะวันนี้งานเยอะงานยุ่งนะคะนะเรียกว่าอาจจะเกิดการงานเข้างานมีปัญหาได้นะคะหรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไปพบปะกับลูกค้านอกสถานที่เดินทางไปในสถานที่กลุ่มฝูงชนนั่นเองนะคะการเงินนะคะเรียกว่าจัดการบริหารได้เป็นอย่างดีมีรายได้ที่ดีมีการเงินที่ดีเข้ามานะคะบางคนการเงินวันนี้นะคะอาจจะหมดไปกับเสื้อผ้าครีมเครื่องสำอางนะคะของสวยๆงามๆนั่นเองบางคนซื้อข้าวของเข้าบ้านใหม่ตกแต่งบ้านใหม่นะคะก็เรียกว่าการเงินค่อนข้างจะสะพัดนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะความรักเนี่ยหมอฟ้ามองว่าโดยภาพรวมเป็นความรักที่ดีนะคะใครที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กันดูเหมือนวันนี้จะมีในเรื่องของการพูดคุยกันมากขึ้นนะคะดูแลเอาใจใส่กันมากขึ้นนะคะหรือใครที่ทะเลาะกันก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันด้วยนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ มีดวงของการได้พบรักเพศเดียวกันนะคะ หรือพ่อสื่อแม่ชักอาจจะนำพารักดีๆมาให้ด้วยนะคะ สุขภาพนะคะ วันนี้โดยภาพรวมเรียกว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันอังคารนะคะ ไพ่ The Emperor นะคะนะ ด้วยเกียรติด้วยศักดิ์ศรีด้วยหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบนั่นเองนะคะ เรียกว่าการงานวันนี้นะคะ จะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่จากหัวหน้างานผู้บังคับบัญชานะคะ อาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงาน หรือจะมีในเรื่องของการเซ็นสัญญาการต่อสัญญาข้อตกลงสิ่งต่างๆที่ดีเกิดขึ้นด้วยนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคตัวเลขจากความฝันตัวเลขจากบ้านเลขที่ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข2มีเลข0มีเลข7และเลข4นะคะสำหรับชาววันอังคารนะคะ ต่อไปมาดูชาววันพุธกันบ้างค่ะชาววันพุธไพ่ The Sun เลยนะ The Sun เนี่ยเป็นไพ่ของความโชคดีโอกาสการเรียนรู้การเริ่มต้นสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ The Sun นี่เรียกว่ารู้จักคนเยอะรู้จักคนมากนะเป็นที่ยอมรับนับหน้าถือตานะคะทำงานเกี่ยวข้องกับงานสื่อได้งานแวดวงบันเทิงได้นะคะหรือสถานที่ที่คุณอยู่นะคะคุณอาจจะมีความโดดเด่นนะคะที่มากกว่าคนอื่นนั่นเองนะคะ5ดาบนะคะปัญหาอุปสรรคมีเข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานหรือการใช้ชีวิตนะคะแต่ทุกๆอย่างนะคะก็เรียกว่าไม่เกินความสามารถของชาววันพุธนะคะคุณสามารถที่จะควบคุมและจัดการมันได้นะคะนะเรียกว่าปัญหามีเอาไว้ให้เราสู้มีเอาไว้ให้เราพุ่งชนนะคะแต่บางคนนี่ก็เรียกว่าเหนื่อยเหลือเกินนะคะท้อแท้กับชีวิตท้อแท้กับโชคชะตานะคะนะเรียกว่ามันเป็นสภาวะอารมณ์ที่เหนื่อยๆเบื่อๆนะวันนี้สำหรับชาววันพุธนะคะหรือ8ถ้วยบางคนมีดวงของการเดินทางช่วงเช้ามืดช่วงค่ำๆนะคะบางคนนะคะตื่นแต่เช้ามืดกว่าจะกลับบ้านก็ดึกดื่นเลยเหมือนกันนะคะ8ถ้วยเนี่ยบ่งบอกว่าบางคนเดินทางลงพื้นที่เดินทางออกนอกพื้นที่เดินทางออกต่างจังหวัดนะคะถ้าค้าขายช่วงเช้ามืดช่วงค่ำๆค้าขายอาหารโต้รุ่งจะส่งผลดีนะคะหรือคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับงานกลางคืนนะคะเรียกว่าวันนี้จะมีความโดดเด่นนะคะนะความโดดเด่นของชาววันพุธอาจจะสร้างปัญหาทำให้คนรอบข้างอาจจะรู้สึกหมั่นไส้อิจฉาริษยาหรือไม่พึงพอใจเกิดขึ้นบ้างนั่นเองนะคะแต่ก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดก็แล้วกันนะคะเราไม่จำเป็นต้องไปรับรู้รับฟังทุกๆปัญหาทุกๆเรื่องราวที่หลายๆคนพูดเข้ามานะคะนะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะชาววันพุธหมอฟ้ามองว่าคุณยังจัดการบริหารเงินได้นะอาจจะมีบ้างตึงๆเครียดๆนะคะในเรื่องของหนี้สินสิ่งต่างๆที่ดูเหมือนมันจะรุมเร้าเข้ามานะคะค่อยๆเคลียร์ค่อยๆจัดการสิ่งต่างๆนะคะเดี๋ยวทุกอย่างก็จะผ่านไปได้นะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะอาจจะมีบ้างน้อยใจกันงอนกันนะคะพูดคุยอะไรกันไม่ค่อยจะเข้าหูนะคะหรือบางคู่บางคนอยู่บ้านเดียวกันแต่อาจจะนอนหันหลังให้กันนะคะนะบางคู่บางคนก็อยู่ห่างไกลกันนะคะเลยอาจจะเกิดความหึงหวงความระแวงเกิดขึ้นอยู่บ้างนั่นเองนะคะส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะคะสุขภาพชาววันพุธนะคะช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของความดันไมเกรนอาการวิงเวียนศีรษะเกิดจากความเครียดหรือว่าการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนั่นเองนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันพุธนะคะไพ่9ดาบนะคะ9ดาบนี้เรียกว่าปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างจะรุมเร้าเข้ามานะคะอยู่กับคำว่าวิตกกังวลนะคะอยู่กับคำว่าว้าวุ่นนะคะนะกับปัญหานู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายนะคะทุกๆปัญหามันมีทางออกนะคะเพียงแต่ว่าจะทำอะไรก็ต้องใจเย็นนะคะต้องรอบคอบนะคะอย่าหุนหันพลันแล่นต้องใช้ในเรื่องของคำว่าสติปัญญาในการคิดในการแก้ไขปัญหานะคะแล้วก็อย่ามัวท้อแท้อยู่กับคำว่าท้อแท้กับชีวิตด้วยนะคะต้องลุกขึ้นสู้นะคะนะสร้างพลังบวกให้กับตัวเองนะคะแล้ววันนี้สถานการณ์สิ่งต่างๆจะผ่านไปได้นะคะ ชาววันพุธวันนี้เช้ามานะคะหมอฟ้าแนะนำว่าให้ใส่บาตรทำบุญกรวดน้ำให้กับศัตรูหมู่มารเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะจะให้โชคค่ะตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข9มีเลข5มีเลข8และเลข0นะคะสำหรับชาววันพุธค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพฤหัสกันบ้างนะคะ7เหรียญนะคะคิดคำนวณในเรื่องของการเงินนะคะวางแผนในเรื่องของการเงินหรือบางคนอาจจะกำลังรอคอยในเรื่องของรายได้ผลผลิตนะคะนะบางคนนี่เรียกว่าช่วงนี้นะอาจจะต้องนำเงินเก็บเงินเก่าออกมาจับจ่ายใช้สอยก่อนนะคะการเงินของชาววันพฤหัสนะคะส่วนใหญ่จะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงจากความรู้ความสามารถของตัวเองนะคะเป็นหลักมากกว่านะคะ7ถ้วยนะคะไอเดียโปรเจกต์ความคิดสร้างสรรค์สิ่งต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจะหยิบจะจับจะทำอะไรก่อนดีเลยทีเดียวนะคะแต่ไพ่ใบนี้ถ้าคิดถ้าฝันแล้วไม่ลงมือทำความสำเร็จไม่เกิดขึ้นนะคะแต่ถ้าคิดแล้วคุณลงมือทำเนี่ยโอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็มีด้วยเช่นกันนะคะ6ไม้เท้านะคะนะการงานก็เรียกว่าราบรื่นดีเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะวันนี้อาจจะมีไอเดียใหม่ๆเข้ามาโปรเจกต์ใหม่ๆงานใหม่ๆความรับผิดชอบใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะก็เรียกว่าการงานยังเป็นไปในทิศทางที่ดีการค้าการขายนะคะยังมีลูกค้าแวะเวียนเข้ามาอยู่เรื่อยๆเข้ามาอยู่ตลอดนะคะแต่ใครที่จะลงทุนทำอะไรในช่วงนี้ก็ต้องศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆเรียนรู้ให้ดีก่อนก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าเลือกในสิ่งที่เรามีความชำนาญเลือกในสิ่งที่เราเรียกว่ามีความสามารถนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะการเงินนี้ค่อนข้างจะสะพัดนะคะบางคนจะเกี่ยวข้องกับบัตรเครดิตบัตร ATM นี่กดเข้ากดออกกันเลยทีเดียวนะคะบางคนอาจจะหมดไปกับการช้อปปิ้งนะคะนะพักผ่อนท่องเที่ยวนั่นเองนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะความรักช่วงนี้นะคะมันอาจจะดูเงียบๆเหงาๆไปบ้างนะคะหาเวลาทานข้าวร่วมกันบ้างนะคะพาคนรักไปทานข้าวนอกบ้านพูดคุยกันบ้างนะคะนะจะทำให้ความรักของคุณดีขึ้นนะคะส่วนคนโสดนะคะคนโสดตอนนี้นะหมอฟ้ามองว่าคุณอาจจะโสดไม่ค่อยสนิทนะคุณมีคนคุยคุยคบคบนะคะหรือว่าอาจจะคุยหลายคนคบหลายคนนะคะเรียกว่าอาจจะอยู่ในช่วงของคำว่าเช็คเรตติ้งนะคะหรือว่าบางคนนี่หล่อเลือกได้สวยเลือกได้นั่นเองนะคะสุขภาพชาววันพฤหัสนะคะเรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการปวดเมื่อยนะคะช่วงหลังนะคะช่วงสะโพกค่ะบทสรุปของไพ่ชาววันพฤหัสนะคะ ไพ่7ดาบ7ดาบไพ่ใบนี้นะคะเห็นไหมปัญหาอุปสรรคเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะนะแต่บางอย่างนะคะเราอาจจะหันหลังให้กับปัญหาได้นะคะนะเรียกว่าหันหลังเพื่อที่จะไปตั้งหลักนะคะนะไม่ใช่หันหลังเพื่อหนีปัญหานะคะเพราะฉะนั้นไพ่7ดาบนะคะจะคิดจะทำอะไรนะคะนะเรียกว่าบางครั้งช้าหน่อยก็ได้นะคะก้าวถอยหลังก้าวหนึ่งก็ได้นะคะนะถ้าการก้าวถอยหลังหรือหันหลังให้แล้วมันส่งผลดีนะคะนะเรียกว่าต้องเรียนรู้นะคะเรียนรู้ที่จะดูว่าเอ๊ะปัญหามันเข้ามาแบบไหนนะคะสู้ไหวไหมสู้ได้ไหมถอยก่อนไหมนะคะใช้สติปัญญานะคะวันนี้ตัวเลขจากทะเบียนรถจะให้โชคนะคะตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข7มีเลข7มีเลข6และเลข7นะคะสำหรับชาววันพฤหัสค่ะ ต่อไปมาดูชาววันศุกร์กันบ้างค่ะชาววันศุกร์1ไม้เท้าเลยนะ1ไม้เท้านี่หมายถึงความกระตือรือร้นนะคะการมีไฟการเรียนรู้นะคะ1ไม้เท้าธุรกิจกิจการงานจะมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะนะมีการงานที่ดีเข้ามาหรือว่าบางคนใครที่รองานคุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องของงานด้วยนะคะเลข1หมายถึงการเริ่มต้นการเรียนรู้นะคะจะได้รับข่าวดีจากทางไกลจะมีคนหยิบยื่นโอกาสสิ่งดีๆมาให้นะคะ1ถ้วยหมายถึงความชุ่มชื้นความเย็นฉ่ำความสุขกายสบายใจนะคะนะยังบ่งบอกในเรื่องของความรักความอบอุ่นด้วยนะคะ4ถ้วยนะคะอาจจะมีบ้างความไม่ได้ดังใจความหงุดหงิดนะคะนะหรือสิ่งที่คาดหวังก็ไม่ได้มาไอ้สิ่งที่ได้มาก็ไม่ต้องการนั่นเองนะคะวันนี้ควบคุมในเรื่องของอารมณ์ให้ได้นะคะคุณจะได้ไม่พลาดงานใหญ่คุณจะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะรวมถึงการค้าการขายอันนี้ต้องใจเขาใจเราด้วยนะต้องดูแล take care ลูกค้าให้ดีนะคะนะเรียกว่าลูกค้าบางครั้งก็คือพระเจ้านะคะการงานยังมีความมั่นคงยังมีความโดดเด่นอยู่นะคะโดยเฉพาะใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับงานบริการงานค้าขายนะคะส่วนการเงินนะคะก็เรียกว่ามีรายได้ที่ดีมีการเงินที่ดีเข้ามานะคะถึงแม้ว่าอาจจะหงุดหงิดอยู่บ้างในเรื่องของเงินนะคะใครที่ชอบเสี่ยงโชคเนี่ยมันจะเฉียดไปเฉียดมานะคะเหมือนจะได้แต่ก็ไม่ได้สักทีหนึ่งนะคะการเงินของชาววันศุกร์ส่วนใหญ่จะหมดไปกับอาหารของกินขนมนมเนยครอบครัวนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักอันนี้หมอฟ้ามองว่าเป็นความรักที่ดีนะคะ1ถ้วยนะคะได้คู่ครองคนรักที่ดีเอาใจใส่ดูแลกันดีแต่ตัวคุณเองอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักนะคะหรือว่าช่วงนี้นะคะนะเรียกว่าคนรักทำอะไรก็อาจจะดูไม่ค่อยถูกใจนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นนะคะนะเรียกว่าหาเวลาให้กับคนรักคนที่บ้านบ้างทานข้าวด้วยกันบ้างนะคะพากันไปพักผ่อนไปเปลี่ยนบรรยากาศพากันไปเดินห้างนะคะไปกินลมชมวิวกันบ้างนะคะส่วนคนโสดนะคะหมอฟ้ามองว่าเขาเรียกว่าอะไรสี่ถ้วยไอ้ที่รักก็ไม่ได้อยู่ไอ้ที่อยู่ก็ไม่ได้รักไอ้ที่มาจีบฉันก็ไม่ได้ชอบนะคะไอ้ที่ฉันชอบก็ไม่มาจีบนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะยังครองความโสดอยู่นะคะสุขภาพชาววันศุกร์วันนี้นะคะระวังในเรื่องของท้องลำไส้ด้วยนะปวดท้องท้องอืดท้องเฟ้อนะคะนะบางคนมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบขับถ่ายด้วยนะคะบทสรุปของไพ่ชาววันศุกร์นะคะ5เหรียญ5เหรียญนี่การเงินนะคะนะเรียกว่าต้อง ต้องรู้จักเก็บรู้จักใช้รู้จักประหยัดรู้จักอดออมนะคะนะไพ่5เหรียญใบนี้บ่งบอกว่าความจนมันน่ากลัวนะคะนะเรียกว่าบางครั้งในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะอย่าฟุ่มเฟือยฟุ่มเฟือยนะคะนะมากจนเกินไปค่ะตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข1มีเลข1มีเลข4และเลข5นะคะสำหรับชาววันศุกร์ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันเสาร์กันบ้างนะคะชาววันเสาร์9ดาบเลยนะกุมขมับเลยเครียดนะคะปัญหาสิ่งต่างๆดูเหมือนจะรุมเร้าเข้ามาในช่วงนี้นอนไม่ค่อยจะหลับนอนฝันร้ายนอนฝันไม่ดีนะคะกังวลภาวะพะวงไปหมดนะคะกับปัญหาเก่าๆนะคะหรือปัญหาใหม่ๆก็เรียกว่ารุมเข้ามานะคะ9ดาบเนี่ยบางคนต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสายตาแสบตาปวดตาความดันไมเกรนเกิดจากความเครียดนะคะหรือเกิดจากการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอบางคนอาจจะมีเหตุให้ต้องล้มหมอนนอนเสื่อเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายเกิดขึ้นก็ได้ด้วยนะคะ แต่ไพ่ Wheel of Fortune นะคะไพ่ใบนี้นะคะกงล้อชีวิตกงล้อโชคชะตานะคะโอกาสสิ่งดีๆการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะคะ Wheel of Fortune ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีนะคะเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะรวมถึงไม่ว่าจะมีปัญหามีอุปสรรคอะไรเข้ามานะคะยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือว่ายังมีในเรื่องของคำว่าความดีนะคะนะของตัวเราเนี่ยนะคะคอยเป็นเกาะกำบังคุ้มครองคุ้มภัยให้อยู่นั่นเองนะคะแต่การงานนี้บางครั้งเราต้องพร้อมที่จะเรียนรู้ด้วยนะคะนะเรียนรู้กับสิ่งต่างๆให้ทันกับเทคโนโลยีนะคะนะเรียนรู้ในโลกออนไลน์เรียนรู้ไปในโลกกว้างด้วยนะคะ6เหรียญจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์นะคะหรืออาจจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะได้รับงานโครงการใหญ่ๆนะคะนะได้รับความไว้วางใจนะคะมอบหมายงานหน้าที่สำคัญให้ต้องรับผิดชอบนะคะไพ่6เหรียญถ้าในเรื่องของการค้าขายก็ยังมีลูกค้าแวะแวะเวียนเวียนเข้ามานั่นเองนะคะเรียกว่าอาจจะมีเรื่องเครียดๆอยู่บ้างในวันนี้นะคะแต่สุดท้ายมันก็จะผ่านไปได้นะคะบางคนอาจจะเครียดกับในเรื่องของงานที่ตัวเองรับผิดชอบอยู่นั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะชาววันเสาร์นะคะช่วงนี้การเงินค่อนข้างจะหมุนเวียนนะได้มาจ่ายไปเข้าซ้ายจ่ายขวาโชคลาภมีเข้ามาเหมือนกันนะคะแต่บางคนนะคะในเรื่องของการเงินก็อาจจะเกี่ยวข้องกับการจำนองจำนำการรีไฟแนนซ์อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะบางคนอาจจะมีในเรื่องของการถูกติดตามทวงหนี้ทวงสินนั่นเองนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะความรักช่วงนี้ก็เรียกว่ารักๆทุกๆนะคะนะ3วันดี4วันไข้นะคะความรักดูเหมือนมันมีช่วงดีๆแล้วมันก็มีช่วงแย่ๆนะแต่วันนี้นะคะนะเรียกว่าความรักของคุณเนี่ยนะคะนะ ใครที่โกรธกันมีปัญหากันไม่เข้าใจกันมีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ เรียกว่าลองพาคนรักนะคะนะพาแฟนคุณนะคะ ไปทำบุญร่วมกันบ้างนะคะ มันจะทำให้ความรักดีขึ้นนะคะ เป็นการเสริมดวงในเรื่องของความรักด้วยนะ บุญเล็กบุญน้อยได้หมดนะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณโสดไม่สนิทนะ คุณอาจจะโสดแบบมีคนคุยโสดแบบมีคนอุปถัมภ์นะคะ แต่คนที่คุณคุยอยู่หรืออุปถัมภ์คุณอยู่เนี่ยก็อาจจะไม่ได้เป็นที่พึงพอใจไม่ได้เป็นที่ถูกใจของคุณ 100% นะคะ สุขภาพชาววันเสาร์เหมือนที่บอกเนาะเราไม่พูดซ้ำนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันเสาร์ค่ะ ชาววันเสาร์เด็กถือเหรียญนะคะ เรียกว่าจะได้รับการสนับสนุนจากคนอายุน้อยกว่านะคะ หรือลูกหลานจะนำพาข่าวดีมาให้นะคะ เด็กถือเหรียญเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของโชคด้วยนะคะ แล้วการเงินก็ต้องรู้จักเก็บบ้างนะคะ ชาววันเสาร์นะ อย่าใจใหญ่นะคะนะ อย่าสายเปย์นะคะนะ ให้ใครหยิบยืมแล้วไม่ค่อยจะได้คืนนะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข 9 มีเลข 0 มีเลข 6 และเลข 1 นะคะสำหรับชาววันเสาร์นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนทั้ง 7 วันนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ